ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ วันนี้ก็ ทำหน้าที่ตอบคำถามแฟนรายการมีคำถามจากแฟนรายการบอกว่า อขอถามอาจารย์ว่าต้นทุเรียน อายุมาก ถ้าตอนกิ่งนำไปปลูกต่อจะให้ผลหรือเปล่า และถ้าทำการล้อมต้น ย้ายไปปลูกที่อื่น จะออกผลไหม ราคาค่าล้อมย้ายเท่าไหร่คะ นี่ นะครับนี่ท่านก็ถามมานะครับเรื่องเกี่ยวกับ ทุเรียน ทำความเข้าใจกับแฟนรายการอย่างนี้นะครับ ต้นไม้ทุกชนิด ถ้าเผื่อท่านใช้วิธีการขยายพันธุ์ ไปปลูกใหม่ โดยการตอน ติดตา ต่อกิ่ง ทาบกิ่ง อย่างนี้ก็หมายความว่า ถ้าลักษณะพันธุ์เดิม มีลักษณะอย่างไร ต้นใหม่ที่เอาไปปลูก จะให้ลักษณะ ตามนั้นเป๊ะ ไม่มีการกลับกลายแปรเปลี่ยนไปประการใด ไม่ว่าต้นที่ท่านตอนมานั้นจะเป็นต้นอายุมากอายุน้อยอายุยังไงก็แล้วแต่ เช่น ต้นนี้เป็นหมอนทอง ตอนกิ่งออกมาขยายพันธุ์ออกมาแบบด้วยวิธีเหล่านี้ก็จะยังคงเป็นหมอนทอง มันจะไม่กลายเป็นชะนีเป็น หรือว่าจะเป็นก้านยาวอะไรไม่เป็น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ เรากลัวว่ามันจะแปรเปลี่ยนไปนั้น จะเป็นกรณีที่เราเพาะเมล็ด ถ้าเราเพาะเมล็ดเนี่ยนะครับ ต้นมันก็จะกลายพันธุ์ นะครับ และด้วยเหตุแห่งการที่พอเรามาขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งทาบกิ่งเสียบกิ่งติดตาต่อกิ่งเนี่ย เราก็จะเห็นว่าในยุคหลังๆนั้น ไม่ค่อยมีพันธุ์ทุเรียนใหม่ๆ ออกมาให้เราได้เห็น เหมือนในยุครุ่นปู่ย่าตาทวดสมัยก่อน เพราะอะไรครับเพราะในยุคนั้นเนี่ยเขายังขยายพันธุ์โดยการติดตาต่อกิ่งทาบกิ่งตานตอนไม่เป็น นะเขาก็ขยายพันธุ์โดยเพาะเมล็ด พอเพาะเมล็ด ต้นไหน ออกมา มีลักษณะไม่ดีเขาก็โค่นทิ้ง ลักษณะดีเขาก็เก็บไว้เพราะสมัยก่อนเก็บภาษีเป็นจำนวนต้นไม้ และในขณะที่เอาเมล็ดจากต้นหนึ่งมาพอเอามาเอาเมล็ดมาเพาะเนี่ย เมล็ดที่เกิดจากต้นแม่นั้น จะให้ลักษณะต้น ไม่เหมือนต้นแม่แล้ว นะครับแต่ถ้าทาบกิ่งติดตาต่อกิ่งอะไรอย่างที่ผมบอกมานั้นต้นแม่ต้นพ่อนะฮะ ต้นแม่เรื่องเรียกต้นแม่ต้นแม่เป็นอย่างไร ท่านเอาไปปลูก จะได้ลักษณะพันธุ์ตามต้นนั้นไม่ว่าจะเป็นต้นอายุน้อยหรืออายุมากนะครับ ทีนี้ที่ท่านบอกว่า ถ้าเราล้อมต้น ย้ายไปปลูกที่อื่น จะออกผลไหม การออกผลหรือไม่ออกผล อยู่ที่การดูแลรักษาของเรา นะครับอยู่ที่การดูแลรักษาครับ แต่ในกรณีที่ถ้าเผื่อว่าเป็นต้นที่อายุเยอะ แล้ว เราก็ไม่น่าจะต้องย้าย สมมติจะต้องย้ายบ้าน เราไปขุดล้อมต้นอายุเยอะๆมาปลูก อย่างนั้น ไม่เป็นผลดีครับ เอากิ่งตอน นะหรือส่วนของกิ่งที่เราขยายพันธุ์จากต้นนี้ไปลงมือปลูกใหม่ดีกว่าเพราะว่าทุเรียนสามปีสี่ปีก็ ให้ผลผลิตให้ลูกให้ผลแล้ว แล้วลักษณะต้นความแข็งแรง มันก็จะดีกว่า ดีกว่าเยอะด้วย นะฮะแล้วที่สำคัญคืออะไรครับ ต้นไม่หยุดชะงักการเจริญเติบโต แล้วก็ มันก็จะเป็นต้นที่เป็นหนุ่มเป็นสาว และ ไม่เปลืองค่าล้อมต้นไม้ด้วย คำว่าล้อมต้นไม้ หมายความว่าไง หมายความว่าเราจะย้ายต้นไม้ต้นนี้ เอาไปปลูกที่อื่น อย่างนั้นวิธีการล้อมทำยังไงครับ วิธีการล้อมก็คือว่า เราก็จะทำการตัดราก รอบๆต้นไม้นั้นจะเป็นทุเรียนจะเป็นมะม่วงจะเป็น พืชอะไรก็แล้วแต่ โดย อาจจะจากโคนต้น นะฮะในรัศมีประมาณหนึ่งศอก รอบๆโคนต้น เราจะขุด ตัดรากนะฮะรอบๆต้น นะครับแล้วก็ลึกลงไปหน่อยแต่เรายังไม่ตัดรากทั้งหมด เราจะยังคงปล่อยราก ที่ อย่างลงดิน ในส่วนความลึกเอาไว้ ตีซะว่า ถ้ารากทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะปล่อยราก ให้อยู่กับดินเหมือนเดิมเนี่ย ประมาณอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอเราไปขุดล้อมรอบต้นแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเอา ถ้าให้ดีจริงๆนะคือกระสอบป่าน เพราะอะไรเพราะกระสอบป่านมันอมน้ำมันชุ่มน้ำดี นะครับไปห่อไปหุ้ม นะฮะที่เราขุดรอบๆต้นนั้นไว้ หุ้มไว้ทำไม แล้วรอทำไมทำไมไม่ขุดออกมาเลยขุดออกมาเลยไม่ได้ครับ ตาย นะเพราะรากยังไม่เกิด แล้วที่เราหุ้มไว้ ทิ้งไว้ประมาณสองเดือนสามเดือน รออะไรครับ รอให้ราก รากใหม่เนี่ยมันแตก แต่ว่าแตกอยู่ในตุ้มที่เราไปหุ้มเราไปล้อมไว้ พอเราสำรวจดูว่า รากใหม่แตกแล้วเกิดแล้ว ก็แปลว่านี่มีรากที่พร้อมจะดูดน้ำได้ ใช่ไหมครับ เราก็ จัดการ นะฮะพอสองเดือนสามเดือนผ่านไปรากใหม่แตกแล้ว เราก็ไปขุดไอ้รากที่ว่ายังยังลงดินอยู่อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ เราก็ ไปขุดตัดรากเหล่านั้น ออกมาเลย แล้วเราก็เอา กระสอบป่าน หรือปัจจุบันก็นิยมที่จะใช้ตะข่ายพรางแสงเพราะมันหาง่าย นะฮะแล้วก็ผูก ไม่ให้ดินหลุดล่วงไปไม่ให้รากที่เกิดใหม่กระทบกระเทือน นะฮะทีนี้ถ้าต้นใหญ่มาก ก็ต้องอาศัยรถเครนมายก นะฮะแล้วตลอดเวลาของการเคลื่อนย้าย เราก็ต้อง มีการหุ้มตุ้มนั้นอย่างดีอย่าให้ดินแตกเราจะสังเกตว่าเขาจะมัด นะรอบรอบต้นเลยอย่างแน่นหนา ส่วน กิ่งก้านสาขาที่มันเยอะ เราก็จะตัดออก นะฮะตัดออกเท่าไหร่ตัดออกสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ ให้เหลือใบกิ่งติดต้นไว้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เราก็เอาไม้ล้อมเนี่ย ถ้าท่านต้องการล้อมนะ เอาไปปลูก ทีนี้ทำไมเขาต้องปลูกไม้ล้อม ไอ้ที่เขาปลูกไม้ล้อมน่ะ เพราะว่าบางครั้งเขาสร้างตึกสร้างอาคาร และบริเวณนั้น ต้องการต้นไม้ใหญ่ ในบัดดลทันใด เขาจึงมีไม้ล้อมตั้งแต่ต้นมะพร้าว ที่เอาไปประดับร้านอาหาร หรือจะเป็นมะม่วงเป็นไม้ผลอะไรก็แล้วแต่ แต่ในปัจจุบันไม่เฉพาะไม้ผล แม้กระทั่งไม้ป่า คือเอาไปจัดสวน ที่บ้านจัดสรรหรืออะไรต่างๆมันสวยทันที แต่ในกรณีที่ถ้าเผื่อท่านทำสวนทุเรียน และอยากจะปลูกทุเรียน นะต้นเก่านี้รสชาติดีเหลือเกิน เราก็ไปขยายพันธุ์จากต้นนี้มา และลงมือปลูกใหม่ ให้เขาโตจากต้นศอกหนึ่ง ค่อยๆใหญ่ค่อยโตไปรากก็จะแผ่ไพศาลไป แล้วการให้ผลผลิตก็จะดีกว่าไม้ล้อม หลายคนปลูกไม้ล้อมแล้วก็ปรากฏว่า ตอนซื้อมาอยู่ที่ร้าน มันก็แข็งแรง แล้วเวลามาปลูกที่บ้านเราทำไมมันตาย เหตุที่ตายเพราะ เวลาท่านมาขุดหลุม เพื่อจะเอาไม้ล้อมมาวางเนี่ย ท่านมักจะขุดหลุมขนาดกว้าง แค่ตัว ตุ้มไม้ล้อมลงได้เท่านั้นเอง อย่างนี้ที่สุดแล้วต้องตายเพราะอะไร เพราะว่าเวลาท่านลงไปแล้ว ท่านมีคอกล้อมเพื่อกันล้ม และรากยังไม่จับดิน ท่านก็ขยันรดน้ำ น้ำก็ไปขังอยู่ในรูที่ท่านขุดมานั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ถูกต้อง ท่านควรจะขุดหลุมบริเวณ รอบๆหลุมนั้น ให้ขนาด สองเท่าของตุ้ม ที่หุ้มต้นไม้ไปปลูก แล้วเราก็ขุดตรงกลาง เอาตุ้มวาง การวางอย่าวางลึก ให้วางอย่างน้อย ต่ำสุดคือระดับเสมอดิน แต่ดีกว่านั้นก็คือยกสูงขึ้นมาหน่อย สักฝ่ามือหนึ่งเป็นอย่างน้อย นะฮะ ทำอย่างนี้ดียังไงครับ และเราก็มีคอกล้อมไม่ให้ล้ม พอเราลดน้ำ น้ำส่วนเกินเนี่ย มันจะระบายออกมา แล้วทำให้ราก ที่ยังไม่จับดินนะ ไม่เน่าไม่เสีย ที่ผมต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่ามีคนถามผมเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายไม้ล้อมอยู่ที่ร้าน นะปลอดภัยดี พอมาอยู่ที่เราทำไมมันถึงได้ตาย ก็ด้วยเหตุที่ผมอธิบายให้ฟังนี้นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร